Manis wajahmu kulihat di sana, apa rahasia yang tersirat? Tapi sayangnya dapat kulihat mesra wajahmu dengan senyuman. Senyuman, senyuman, senyum tanda mesra, senyum tanda sayang, senyumlah sedekah yang paling mudah. Senyum di waktu susah tanda ketabahan, senyuman itu tanda keimanan. Senyumlah, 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 senyumlah. Hati yang gundah terasa senang bila melihat senyum, hati kan tenang. Tapi senyumlah seikhlas hati, senyuman dari hati jatuh ke hati. Senyumlah, senyumlah, senyumlah seperti Rasulullah, senyumnya bersinar dengan cahaya. Senyumlah kita hanya kerana Allah, itulah senyuman bersedekah. Senyumlah, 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 senyumlah. Itulah sedekah paling mudah, tiada terasa terhutang budi. Ikat persahabatan antara kita, tapi senyum jangan disalahguna. Senyum, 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 senyumlah kita, senyumlah, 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 senyumlah,
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคนครองธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ในระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และก็ พี่น้องท่านผู้ฟังสามารถรับฟังทั่วโลกได้ทาง ราดิโอตรัง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รายการคนครองธรรมเราพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่ม ซึ่งก็มีผมสุอินทร์สุขเด่นรับหน้าที่มานั่ง นะร่วมสร้างบรรยากาศกับพี่น้องท่านผู้ฟังกันนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่ได้ติดตามรายการกันมาต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับก็ ต้องเรียนพี่น้องท่านผู้ฟังนะครับว่า รูปแบบเนื้อหา รายการคนครองธรรมเราก็ยังคงเน้นในเรื่องของสังคมพหุวัฒนธรรม นะครับในการที่เราจะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุขและก็สันติภาพ นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกันเป็นการให้เกียรติในการอยู่ร่วมกันในสังคมอ่านี่ก็คือ นะมักซูดหรือว่าเป้าหมายสำคัญของรายการคนครองธรรมนั่นเองนะครับ ครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับก่อนที่จะได้พูดคุยถึงเนื้อหาสาระทางวิชาการนะช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับ
ศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชาติ ช่วยปลูกฝังคุณธรรม สร้างความสามัคคี และนำทางให้เรามุ่งไปสู่ความสงบสุข ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ ศาสนายังคงเป็นแสงสว่าง ที่นำทางให้เราก้าวผ่านปัญหา และร่วมกันสร้างสังคมที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและความเข้าใจ เพราะศาสนาคือรากฐานที่มั่นคงของจิตใจ ร่วมใจสร้างชาติ สร้างความดีด้วยศรัทธา
กลับมาพบกันในช่วงที่สองในรายการคนครองธรรม ท่านผู้ฟังที่เคารพครับเนื้อหาสาระทางวิชาการที่ ผมจะนำมาพูดคุยนะมาทบทวนกับพี่น้องท่านผู้ฟังในวันนี้ ในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะฮะก็ต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้นะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะแล้วก็บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไป นะ อะไรล่ะไป ซ้ำเติมให้สังคมเนี่ยมันเป็นเขาเรียกเกิดฟิตนะห์นะสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นแล้วก็บางทีเนี่ย ก็อาจจะมีผลขยายออกไปนะสร้างความเสียหายเกิดขึ้น เนื่องจากว่าจะเป็น นะเมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้นแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของความขัดแย้งนะโน่นนี่นั่น อันนั้นก็คือในเรื่องของการ ใส่ร้ายป้ายสี <laughs> พี่น้อง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับคงได้ยินคำนี้กันบ่อยแล้วก็อาจจะเคยเห็นเหตุการณ์นะแบบนี้กันบ่อย นะ อันที่จริงแล้วนะครับผมขออนุญาตที่จะลงไปในคำคำนี้นะซึ่งเป็นศัพท์เทคนิคให้พี่น้องได้ ฟังกันนิดหนึ่งนะครับถ้าเราดูในรากศัพท์ของภาษาอาหรับนะครับ นะในเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสี นะครับในเรื่องของการไปยุยงไปยุแยงตะแคงรั่วอย่างเงี้ยนะ ในศัพท์ภาษาอาหรับเนี่ย ใช้คำว่านามีมะ นะครับออกเสียงว่า นามีมะนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่ อาจจะ ไม่ได้ยินบ่อยนักนะครับกับศัพท์คำนี้นะครับก็คือนามีมะนี่ก็อาจจะ ถ้านึกอะไรไม่ออกน่าจะ น่าจะเป็น นอหนูใช่ไหมสระอะมอมาสะอีนะฮะแล้วก็มอมาสระอะฮอนฮูกอะไรประมาณนั้นหรือว่าบางท่านก็อาจจะใช้หอหีบนะครับคือถ้าเอามาเขียนเป็นภาษาไทยเนี่ย ก็อาจจะ ออกเสียง อาจจะไม่กลมกลืนหน่อยหนึ่งแต่ว่าถ้าออกเสียงเป็นภาษาอาหรับเนี่ยออกเสียงว่านามีมะ นะครับ ทีนี้คำว่านามีนะนามีมะเนี่ยนะฮะ ใน ศัพท์ตรงนี้นะเขาเรียกว่าการหรือการใส่ร้าย ป้ายสีแก่มนุษย์นั่นเอง นะฮะ ทีนี้เรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยแน่นอนทีเดียว เราก็ต้องมีจุดมุ่งหมายใช่ไหมครับนะ โดยหลักทั่วๆไปเนี่ย ก็ เพื่อที่จะให้เกิดความเสียหายนะฮะเกิดขึ้นนะหรืออาจจะมีการหวังผลผลประโยชน์อย่างหนึ่งอย่างใด นะครับหรือจะทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเข้าใจผิดไปยังคนที่ เราไป นะนามีมะหรือว่าเราไปใส่ร้ายป้ายสีเขา นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้เกิดความ อะไรล่ะ ความสัมพันธ์ของพี่น้องเราเนี่ยขาดหายไป นะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องบางท่านเนี่ยอาจจะ มีเรื่องที่ อาจจะเคยโดนนะก็เคยโดนกับตัวเองมาอยู่บ้างด้วยเหมือนกันนะในเรื่องของมีเหตุการณ์ อะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในองค์กรโน่นนี่นั่น ใช่ไหมครับ นะโดยเฉพาะในเรื่องของการหวังผลประโยชน์เนี่ยนะครับก็จะมีการใส่ร้ายป้ายสี เกิดขึ้น นะครับ ทีนี้เนี่ยผลที่ตามมาเนี่ยมันก็จะทำให้ เป็นผลที่ทำให้เกิดความบาดหมางกัน ใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นศัตรูระหว่างกันอย่างแน่นอนอันนี้ก็คือผลร้าย ที่ตามมาหลังจากการ นามีมะห์ ซึ่งต่อเรื่องนี้เนี่ยในหลักคำสอนของศาสนาเนี่ยพระผู้เป็นเจ้า ได้กล่าวเอาไว้นะครับ ว่าพระเจ้าจงอย่าปฏิบัติตามนะทุกคนที่เป็นนักสาบานที่ต่ำช้าผู้ที่ชอบนินทานะตระเวนใส่ร้ายผู้อื่น อันนี้ก็ เป็นบทบัญญัติในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะที่พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้ ห้ามในเรื่องของ การ ใส่ร้ายป้ายสีเอาไว้นะครับนะบีนามีมหรือว่านามีมะนั่นเองซึ่งในโองการ ท้ายของโองการตรงนี้นะฮะที่หยิบยกมาเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าก็ได้กล่าวเรื่องคำว่าบินามีมนะหรือว่านามีมะที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นั่นเอง แล้วก็ ยังมีหะดีษของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่มีความหมายในลักษณะ คล้ายกันอาจจะเหมือนกันคือเป้าหมายเหมือนกันแต่ว่า ลักษณะของหะดีษหรือคำพูดนั้นอาจจะแตกต่างกันออกไปนะอย่างเช่นท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่าลายะดะคุลุนญันนะห์นามีมะห์นะหรือว่าลายะดะคุลุนญันนะห์นะกอตาต นะซึ่งก็มีความหมายว่า ผู้ที่ใส่ร้ายป้ายสีนั้นนะจะไม่มีสิทธิ์ได้เข้าสวรรค์ของพระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นถ้าเราดูจากโองการในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะพี่น้องท่านผู้ฟังแล้วก็ มาดูหะดีษของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นหะดีษที่รายงานโดย ฮุซัยฟานี่นะฮะเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของนามีมะเนี่ย ในเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญ ถามว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่าสังคมในปัจจุบันเนี่ยนะเราจะเห็นว่ามีการใส่ร้ายป้ายสีกันเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะในบาง วงการนะวงการที่อาจจะต้องใช้เสียงของพี่น้องในการสนับสนุนนะผมไม่พูดแล้วกันว่าเป็นวงการอะไรแต่ว่าเอาว่าใช้เสียงของพี่น้องในการสนับสนุนเนี่ย เราจะเห็นว่า นะคือคือความรู้สึกของเรานะครับความรู้ความสามารถแล้วก็สามัญของเราสำนึกอะไรต่างๆของเราเนี่ยครับหรือว่าวิจารณญาณของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะ วิเคราะห์คิดได้ว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่นะใส่ร้ายป้ายสีมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นความจริงแต่ว่า นะเราก็ยังเห็นนะมีคนที่จะ มีพฤติกรรม เยี่ยงนี้กันอยู่ นะแน่นอนทีเดียวเมื่อย้อนกลับไปตั้งคำถามว่าสาเหตุเพราะอะไรนะก็อย่างที่บอกนะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องของ คะแนนนิยมชมชอบของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะก็จะมีพฤติกรรมเหล่านี้นะเกิดขึ้นบ่อย ดังนั้นถ้าเราดูในหลักการของศาสนาพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เวลามีเรื่องอะไรที่เขามีการพูดกันนะฮะหรือว่าคนไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะครับเรายังต้องมีข้อมูลในการรับฟัง นะครับในการพิจารณา นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเรารับฟังเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จำเป็นเราก็จำเป็นเรามีความจำเป็นขึ้นมาว่าเราจะต้อง นะเป็นอย่างนั้นด้วยซึ่งซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ นะครับในหลักการของศาสนานั้นเราเราไป อะไรล่ะ ร่วมนะครับในการ สร้างบรรยากาศอย่างนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของนามิมะในเรื่องของอะไรต่างๆเข้าไปเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะดังนั้นถ้าเราดูใน หะดีษที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่าลายะดะคุลุนญันนะฮ์กัตตาตเนี่ยนะฮะ นั่นก็หมายความว่าเป็นการนำคำพูดของคนคนหนึ่งเนี่ยไปบอกกับอีกคนหนึ่งนะโดยหวังผลที่จะอย่างไรล่ะให้เกิดความแตกแยกให้เกิดการบาดหมางและเป็นศัตรูกันในระหว่างเพื่อนมนุษย์ นะด้วยกัน หรืออาจจะมีการหวังผลอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างที่ผมได้ นำเรียนกับพี่น้องท่านผู้ฟังนะไปแล้วนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยยังมีหะดีษของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับยังมาสนับสนุนเรื่องนี้เนี่ยว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะอีกหลายหะดีษแต่ว่าช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกช่วงต่อไปครับ
ไทยเป็นไทยอยู่ได้ทุกวันนี้ ด้วยบารมีองค์กษัตริย์อันกล้าหาญ บรรพบุรุษต้านศัตรูที่รุกราน ต่างผสานล้อมรวมไทยให้ร่มเย็น รวมเป็นชาติเป็นปึกแผ่นให้เราอยู่ นำมาสู่ความสุขไร้ทุกข์เข็ญ ศาสนาดังศูนย์รวมใจร่มเย็น รวมกันเป็นแผ่นดินทองของพ้องไทย ภูมิใจในความเป็นชาติไทย หวงแหนทุกสิ่งที่เป็นไทย และรักในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สามสถาบันหลักของชาติไทย
กลับมาต่อกันในช่วงนี้ยังอยู่กันในรายการคนครองธรรมในช่วงเวลาค่ำๆกันอย่างนี้ ในช่วงที่แล้วผมได้มีโอกาสได้พูดถึงในเรื่องของนามีมะนะหรือว่าการใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าการยุแยงแต่แข่งรั่วนะครับเพื่อที่จะให้คนนี้นะได้เกิดการบาดหมางเป็นศัตรูกันนะแล้วก็ได้นำ เสนอหะดีษนะครับหรือว่าพจนาถหรือว่าบท ที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับบางเรื่องท่านก็ได้ห้ามบางเรื่องก็ท่านก็ได้บอกให้กระทำ นะเอาไว้นะครับซึ่ง พูดรวมๆว่าสิ่งเหล่านั้นก็คือหะดีษของท่านศาสดานั่นเองนะครับ ทีนี้ ยังมีหะดีษของท่านศาสดานะที่ได้มาพูดหรือได้มีข้อมูลหรือมีรีวายะห์มีรายงานเกี่ยวกับเรื่องของนามิมะเนี่ยเอาไว้นะครับหลายหะดีษด้วยกันนะซึ่งก็ถ้าจะหยิบยกมาเนี่ยก็คงจะนะคือคือไม่จำเป็นจะต้องหยิบยกมามากมายขนาดนั้นแต่ว่า เราลองลองมาดูสักอีกหะดีษหนึ่งนะในในวันหนึ่งเนี่ยท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้เข้าไปในสวนแห่งหนึ่งในนครมะดีนะห์ นะฮะแล้วก็ทันใดนั้นน่ะท่านก็ได้ยินเสียง ได้ยินคนสองคนที่อยู่ในกูโบร์เนี่ยกำลังถูกทรมาน นะท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจึงกล่าวว่า นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปต่อเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ คือท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพระผู้เป็นเจ้านะครับให้ความเป็นมุอญิซะห์ซึ่ง นะบุคคลทั่วๆไปเนี่ยนะจะไม่มีคุณสมบัติดังกล่าวนะครับความเป็น นะมีอะไรที่พิเศษนะนอกเหนือจากบุคคลทั่วไปดังนั้นเนี่ยท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเมื่อพระผู้เป็นเจ้าประสงค์ที่จะให้ท่านนะได้สัมผัสหรือได้เห็นหรือได้ยินนะในสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปเนี่ยไม่มีโอกาสเนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น ทีนี้เมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยท่านได้ท่านศาสดาก็ได้ยินสองคนที่อยู่ในกูโบเนี่ยนะฮะ ในนครมะดีนะห์เนี่ย ได้ยินเสียงสองคนเนี่ย ในกูโบนี่ถูกทรมานนะฮะ ซึ่งคนทั้งสองเนี่ยได้รับการทรมานนั่นนะ ไม่ใช่ว่า นะเพราะสาเหตุใหญ่คือในความผิดของเขาทั้งสองนะนะฮะว่าแต่เป็นความ ผิดฆ่าคนนะอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่นะครับคำว่าพูดว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่อง <coughs> ใหญ่นะในความรู้สึกของเราทั่วๆไปนะ ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจึงได้กล่าวต่อไปว่าใช่ จริงทั้งๆที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ คือคนหนึ่งเนี่ย ทั้งสองเนี่ย ไม่ได้วางนะบางอย่างเพื่อป้องกันตัวจากการกระทำ นะนั่นก็คือในเรื่องของการ ชำระนะร่างกายให้สะอาด นะครับเวลาเราเข้าห้องน้ำเวลาเราปัสสาวะนู่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะเราก็ไม่ได้ทำให้นะมันสะอาด และอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยชอบใส่ร้ายป้ายสี แต่ว่าประเด็นสาระที่ผมพูดถึงเนี่ยนำมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังในตรงนี้ก็คือ ประเด็นของหะดีษนี้ประเด็นก็คือสาระก็คือบินนามีมะ นะซึ่งท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ได้จบ สุดท้ายของหะดีษดังกล่าวว่าบินนามีมะก็คือคนหนึ่งเนี่ย ที่ถูกทรมานในกุโบร์เนี่ยเนื่องจากว่าในขณะที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยนะ เขา เขามีพฤติกรรมที่ชอบนามีมะหรือชอบ ใส่ร้ายป้ายสีชอบยุยงเอาเรื่องคนนั้นนะครับไปสร้างเรื่องกับตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้คนเนี่ย มีความขัดแย้งกันนะมีความบาดหมางโกรธกันอะไรเหล่านี้นะครับ ดังนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับสำหรับผู้ที่มีศรัทธาแล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องหลีกห่างจาก เรื่องนี้ให้ได้โดยเด็ดขาดเพราะถามว่า เป็นเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อมันมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นโดยบุคคลหนึ่งบุคคลใดแล้วปรากฏว่าสิ่งเหล่านั้นนี่นะครับ มันคงยังถูกถ่ายทอดต่ออยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็ความเสียหายนี่เกิดขึ้นทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดกันไปเป็นวงกว้างอะไรอย่างเนี้ย เมื่อความไม่ดีเนี่ยความเสียหายมันเกิดขึ้นเป็นวงกว้างกว้างออกไปเนี่ยนะครับแน่นอนทีเดียวคนที่รับผิดชอบเนี่ยก็คือคนที่เป็นต้นของเรื่องนั่นแหละ นะ ก็คือใครที่ไปชี้แนะชี้นำในทำในสิ่งที่มันไม่ดีแล้วก็มีคนไป นะเอาไปทำตามเนี่ยนะมายะดุลุอะลันค็อยริ นะ กะฟาอิลิฮี นะครับ ใครที่ นะแนะนำกันในสิ่งที่ดีเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าก็จะให้การตอบแทนเหมือนว่ากะฟาอิลิฮีเหมือน อย่างเช่นว่าเขาเขาได้ทำเอง วะมายะดุลอะลาชาริกะฟาอิลิฮี เช่นเดียวกันนะใครที่ชี้แนะชี้นำให้คนอื่นเนี่ยทำในสิ่งที่มันไม่ดีนะครับ แล้วเมื่อความไม่ดีนั้นน่ะมันได้ถูกขยายมันถูกส่งต่อออกไปเนี่ยนะครับ ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับไอ้คนที่เป็นต้นของเรื่องนะก็ได้รับในสิ่งที่เป็นความผิดนั้น นะดังนั้นแล้วเนี่ยพี่น้อง ท่านผู้ฟัง ที่เคารพ ในเรื่องราวต่างๆนะครับในสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยเราก็อย่าไปถ่ายทอดต่อ แต่ว่าเมื่อ เมื่อเรา หรือมีคนหนึ่งคนใดนะครับไปมีพฤติกรรมที่ ใส่ร้ายป้ายสีหรือว่ามีพฤติกรรมที่นามีมาเนี่ยนะ เมื่อมีคนไปพูดต่อเนี่ย ความไม่ดีเนี่ยก็จะ ถูกส่งกลับมายังคนที่เป็นต้นเรื่อง คือในสังคมของเราเนี่ยเรายอมรับกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าไอ้เรื่องที่ แม้ที่จะประเด็นซุบซิบนะอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นที่สนใจมากนักแหละ นะฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เราไม่ปฏิเสธกันนะ เราก็ซุบซิบโน่นนี่นั่นโอ้ยเราก็ไป จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะเมื่อเราได้ยินขึ้นมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมนะตัวของเราได้ ใช่ไหมครับนะ เมื่อเราไม่สามารถที่จะควบคุมตัวของเราได้เนี่ย เรามีความอ่อนแอเนี่ยเราก็ไปส่งเรื่องนั้นต่อนั่นแหละความผิดเนี่ย แทนที่จะเมื่อเราได้ยินแล้วและก็เราใช้ลักษณะของการซอบาร์นะอดทนเอาไว้ นะครับซอบาร์อดทนเอาไว้อัลเลาะห์พระผู้เป็นเจ้าได้กล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า ความขันติ การซอบาร์อดทนอะไรต่างๆนะจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยอันนี้ก็เป็น ก็เป็นหนึ่งจากนั้นด้วยเช่นเดียวกันเราได้ยินในสิ่งที่ไม่ดีมาเนี่ยนะแล้วก็เราก็เก็บไว้ที่ให้มันจบที่เรา นะครับความไม่ดีนั้นน่ะมันก็ไม่สู่ไม่ถูกส่งต่อแล้วเราก็ ไม่ เป็นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบในวันปรโลกในวันแห่งการตัดสินด้วยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไป ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางนะไปมุบัลลิกเนี่ยพี่น้อง ท่านผู้ฟังที่เคารพนะเราก็เป็นจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ ได้ รับการลงโทษนะฮะตรงตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกัน นะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ นะมีความสำคัญนะมีความจำเป็นที่เราจะต้อง ระมัดระวังนะเรื่องนี้เนี่ย แล้วก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาเยอะแล้วนะ เยอะแยะมากมายนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของคนกลุ่มเล็กๆนะฮะประเด็นของคนกลุ่มเล็กๆก็มีความเข้าใจผิดกันบาดหมางนะโต้เถียงโต้เถียง นะขัดแย้ง พิสูจน์กันอะไรต่างๆอันนี้ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นแหละ ดังนั้นถามว่าทำอย่างไรก็หลีกเลี่ยงเราก็อย่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการนำสิ่งที่ไม่ดีในเรื่องของการนามีมะหรือว่าการใส่ร้ายป้ายสีกันเนี่ยนะครับ ดังนั้น <coughs> ต่อเรื่องนี้นะพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย ก็ได้ กล่าวเอาไว้ในโองการใน พระมหา คัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยนะครับก็หลายโองการอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะอย่างเช่นโองการเนี่ย พระผู้เป็นเจ้าได้กล่าวว่าบรรดาผู้กล่าวร้ายแก่บรรดาผู้ศรัทธาชาย และผู้ศรัทธาหญิงในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้กระทำแน่นอนพวกเขาหมายถึงว่าผู้ใส่ร้ายเนี่ยนะครับ ได้แบกการกล่าวร้ายและบาปอันชัดแจ้งไว้อันนี้ก็พระผู้เป็นเจ้าได้กล่าวเอาไว้ ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานดังนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่บางที่เนี่ยมันเป็น อะไรล่ะมันเป็นมะเร็งอ่ะเหมือนกับมะเร็งร้ายที่มันก่อเกิดแล้วก็ถูกส่งต่อกัน ในสังคมแล้วก็มันจะเป็น สิ่งที่เกาะกินสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยนะดังนั้นแล้วเนี่ยผู้ศรัทธาเนี่ยก็จะต้องมีความระมัดระวังนะครับ อาจจะได้ยิน แต่เวลามีคนใครก็พูด เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับตามนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้ความสำคัญนะแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปส่งต่อในเรื่องนั้นๆนะเราได้ยินก็เก็บไว้เฉยไว้ นะครับ ขอว่าเราเนี่ยอย่าได้เป็นส่วนหนึ่งนะของการส่งต่อเรื่องที่ไม่ดีแน่นอนทีเดียวครับ นะเพราะว่าเราถ้าสมมติว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของ ผู้ที่ทำหน้าที่ในการส่งต่อเรื่องราวที่ไม่ดีโดยเฉพาะเรื่องนี้นะครับมันไปง่ายครับเรื่องของการพูดใส่ร้ายป้ายสีนะฮะกันเนี่ยมันไปง่ายพูดง่ายมันไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ นะไม่ไม่เหมือนกับบางเรื่องนะครับมันยังต้องใช้ทุนใช้เวลา นะแต่ว่ากับเรื่องนี้เนี่ยแทบที่จะไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะมากมายแค่มี คนสักคนหนึ่งนะ ที่เราคิดว่าเราไว้ใจนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนกับเราเราก็สามารถที่จะพูดถึงบุคคลที่สามที่สี่เนี่ย ในทางที่ไม่ดีนะครับได้เยอะแยะมากมายดังนั้นนะครับสำหรับผู้ศรัทธาเนี่ยผมเน้นย้ำว่า นะเราจะต้องมีความตระหนักนะครับแล้วก็มีความระมัดระวังนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขอให้เรานั้นอย่าได้เป็นส่วนหนึ่งของการ ทำให้คนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากการที่ใส่ร้ายป้ายสีหรือ นะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรนะเมื่อสังคมเขาพูดกันเราก็ไปส่งต่อโดยที่ เราไม่ได้รู้ว่าไอ้สิ่งนั้นนะมันเป็นสิ่งที่เป็นนะความจริงหรือไม่มากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะแต่ว่าความเสียหายนั้นมันได้เดินหน้าไปแล้วนะครับและมันแล้วมันก็ได้ส่งผลกระทบนะกับผู้ที่เกี่ยวข้องไปแล้วดังนั้นในวันปรโลกนะครับ สำหรับผู้ศรัทธานั้นเราจะแบกรับภาระนี้ไม่ไหว ดังนั้นแล้วนะครับก็ขอให้เรานั้นได้หลีกห่างนะครับหยุดแล้วก็จบในเรื่องของพฤติกรรมของนามิมะหรือว่าการชอบยุยงใส่ร้ายป้ายสีนั่นเองก็ขอเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ครับสำหรับรายการคนครองธรรมในวันนี้ก็มา ถึงช่วงเวลาที่จะจากกันไปอีกแล้วนะครับก่อนจากกันก็ต้องขอขอบคุณนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่ได้ติดตามรายการแล้วก็เป็นกำลังใจกันมานะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอให้ นะความดีนะทั้งหลายนะที่มีอยู่ใน นะ ดุนยานี้นะครับขอให้พี่น้องนั้นนะได้รับในสิ่งที่เป็นความดีเหล่านั้นกันทุกๆท่านโดยทั่วหน้ากันนะฮะก็ต้อง ขอขอบคุณนะอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ที่ได้ติดตามรายการกันมาก็ต้องขอขอบคุณนะเจ้าหน้าที่ประจำสถานี นะที่คอยดูแลเทคนิคต่างๆทำให้เสียงของผมนะสามารถส่งมายังพี่น้องที่กำลังรับฟังกันอยู่ในขณะนี้นะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับเรากลับมาพบกัน ใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวันนี้เดยะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Oh ya Jamalu ya Jamalu, Oh ya Jamalu ya Jamalu, Oh ya Jamalu ya Jamalu Sidana Nabi ya Jamalu. Oh ya Jamalu ya Jamalu, Oh ya Jamalu ya Jamalu, Oh ya Jamalu ya Jamalu, Sidana Nabi ya Jamalu.